คุณก็อยากมารู้ว่า ไพ่จะออกมาตรงไหมว่าคุณมองเขาแบบเนี้ย หรือคุณอาจจะมองว่าคนคนนี้มีศักยภาพนะ แต่ว่า เขาอาจจะไม่ได้ใช้มันไปในทางที่ถูก เหมือนเป็นคนฉลาด เป็นคนมีพลังอะไรบางอย่าง แต่ไม่ได้ใช้ในทิศทางที่ กองเมื่อกี้โค้ชเปิดกี่ใบ งงว่ะ 3หรือเปล่า ไม่ได้ใช้ในทิศทางที่ถูก อ้าว คุณอาจจะเป็นความสุขของเขาก็ได้นะ แต่คนคนนี้เป็นคนเก็บซ่อนความรู้สึกเก่งอยู่แล้ว กลัวว่าจะ เขาอาจจะเห็นว่าบางครั้งเขาอาจจะเห็นว่าคุณมีความสุขดีที่ไม่มีเขา นะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน คุณอาจจะเป็นคนที่ปิดกั้นเขาเอง นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มี power ต่อเขามากเลย แต่เขาก็กลัวว่าการมี power ของคุณเนี่ย มันจะทำให้เขาเนี่ยสูญเสียความเป็นตัวของตัวเขาเองก็ได้ เป็นไปได้หลายอย่าง คนคนนี้ก็เลยปิดกั้นคุณ เลือกที่จะปิดกั้นคุณ เลือกที่จะปิดใจตัวเอง ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ยอมรับ ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองนะ เหมือนคล้ายๆคนคนนี้แบบพยายามหนีคุณนะ หนีไป หนีไปซะ อะไรประมาณเนี้ย เขากำลังหนีใจตัวเองอยู่ จริงๆแล้วคุณอะ happy happy นะ คุณก็ไม่เป็นไรนะ คุณเท่าที่ดูเนี่ยไพ่ Oracle บอกว่าเหมือนกับว่าคุณก็แค่ มองเขา นะ อยู่ห่างๆว่าคนคนนี้เป็นคนแบบนี้เนาะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเหมือนคล้ายๆคุณมีจิตเมตตาว่าคนคนนี้ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ อาจจะ ทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่านี้ ดีกว่านี้ อยู่ในจุดที่ดีกว่านี้ แต่ว่าดันนะคะ ดันแบบ เขาดันหนี ความสุข วิ่งไปหา มุมส่วนตัวของเขาอะ หมอมีความรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็จบไปนะ2 deck 2 pile 2หัวข้อวันนี้ แล้วก็2 pile ของ deck นี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ happy นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาร่วมสนุกกันในหัวข้อมากมายก่ายกอง ไม่ต้องกลัวนะคะ ตราบใดที่เรายังไม่โดนปิดช่องนี้ เราก็จะยัง หาสร้างความสุขให้กับคุณนะคะ ผ่านการอ่านการ์ดทาโร่นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย